สวัสดีค่ะ Student กลับมาพบกันในรายวิชาประวัติศาสตร์อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนใน Topic Review ค่ะ เพื่อทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ และหลังจากจบบทเรียนในวันนี้นะคะ เราจะมีการทดสอบเพื่อเก็บคะแนนค่ะ ขอให้ Student ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ประวัติศาสตร์นะคะ คือการศึกษาเรื่องราวในอดีต สิ่งที่สำคัญในการศึกษาประวัติศาสตร์ นั่นก็คือหลักฐานค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปทบทวนการใช้คำบอกช่วงเวลากันค่ะ คนเก่งบอก teacher ได้ไหมคะ ว่าช่วงเวลามีอะไรบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ช่วงเวลามีอดีต ปัจจุบัน และอนาคตค่ะ อดีต หมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว และผ่านพ้นไปแล้ว เช่น เมื่อวานนี้ ปีที่แล้ว เดือนก่อน เป็นต้นค่ะ ปัจจุบัน หมายถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น หรือดำเนินอยู่ในขณะนี้ เช่น วันนี้ ปีนี้ เดือนนี้ เป็นต้นค่ะ อนาคต หมายถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือกำลังจะเกิดขึ้นในเวลาต่อไป เช่น พรุ่งนี้ ปีหน้า เดือนหน้า เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปทบทวนเรื่องปฏิทินกันค่ะ ปฏิทินหมายถึงเครื่องมือสำหรับดูวัน เดือน ปี ซึ่งในหนึ่งปีนะคะ จะมีทั้งหมด สิบสอง เดือนค่ะ โดยเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายนนะคะ จะมี สามสิบ วันค่ะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคม มี สามสิบเอ็ด วันค่ะ และเดือนกุมภาพันธ์จะมี ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า วันค่ะ และต่อไปนะคะ จะเป็นวิธีการสืบค้นข้อมูลค่ะ ขั้นตอนการสืบค้นข้อมูลนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนค่ะ คือ หนึ่ง ตั้งคำถาม สอง รวบรวมเรื่องราวจากหลักฐาน และ สาม นำเสนอข้อมูลค่ะ ขั้นที่ หนึ่ง ตั้งคำถาม เกี่ยวกับเรื่องที่ตนเองสนใจหรือเรื่องที่เราอยากรู้ค่ะ ขั้นที่สอง รวบรวมเรื่องราวจากหลักฐาน หลักฐานนะคะ เช่น ภาพถ่าย สูติบัตร สูติบัตรคือเอกสารทางราชการที่บอกชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด สถานที่เกิด และข้อมูลของคุณพ่อคุณแม่ของเราด้วยค่ะ การสอบถามข้อมูลเรื่องราวจากคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้รู้ก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งนะคะ ทะเบียนบ้าน จะบอกเลขที่บ้านปัจจุบันของเรา มีชื่อสมาชิกทุกคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเราเลยค่ะ ขั้นที่สาม การนำเสนอข้อมูล เช่นการเล่าเรื่อง หรือการวาดภาพค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนและทบทวนกันไปแล้วนะคะ Student วันนี้เราจะมาทำการเทสเก็บคะแนนกันค่ะ ให้ Student นะคะ หยิบสมุดหรือกระดาษขึ้นมาค่ะ แล้วเขียนตามตัวอย่างที่ Teacher ขึ้นให้ได้เลยนะคะ Student สามารถหยุดวิดีโอไว้ดูก่อนได้นะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว เราไปอ่านและทำแบบทดสอบพร้อมๆกันค่ะ คำสั่งนะคะ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียว Number one สิ่งใดที่ช่วยให้เรารู้เรื่องวัน เดือน ปี กอไก่ การคาดเดา ขอไข่ ปฏิทิน คอควาย ลำดับเหตุการณ์ก่อนหลัง เมื่อ student ทราบคำตอบแล้ว เขียนลงในสมุดได้เลยนะคะ Number two วันนี้ เป็นคำที่ใช้แสดงช่วงเวลาใด กอไก่ ปัจจุบัน ขอไข่ อดีต คอควาย อนาคต Number three พรุ่งนี้ พ่อจะพาไปเที่ยวสวนสัตว์ พรุ่งนี้ใช้แสดงช่วงเวลาใด กอไก่ ปัจจุบัน ขอไข่ อดีต คอควาย อนาคต Number four ข้อใดเป็นการบอกช่วงเวลาอนาคต กอไก่ น้ำท่วมบ้านฉันเมื่อปีก่อน ขอไข่ คุณหมอนัดฉันไปพบในวันศุกร์หน้า คอควาย วันนี้ฉันลืมกล่องดินสอไว้ที่บ้าน Number five หากต้องการทราบวันเดือนปีเกิด สถานที่เกิด และเวลาเกิด สามารถดูได้จากหลักฐานใด กอไก่ สูติบัตร ขอไข่ บัตรประชาชน คอควาย ทะเบียนบ้าน Number six หากต้องการทราบเลขที่บ้านปัจจุบัน ดูได้จากที่ใด กอไก่ สูติบัตร ขอไข่ ทะเบียนบ้าน คอควาย ประกาศทางราชการ Number seven ถ้าเราอยากทราบข้อมูลของตนเอง เราควรสอบถามจากใคร กอไก่ ผู้ใหญ่บ้าน ขอไข่ คุณพ่อคุณแม่ คอควาย เพื่อนข้างบ้าน Number eight ข้อมูลของตนเองจากแหล่งใด น่าเชื่อถือที่สุด กอไก่ จากแม่ค้าในตลาด ขอไข่ จากภาพถ่าย คอควาย จากเพื่อนบ้าน Number nine สิ่งใดสำคัญในการศึกษาประวัติศาสตร์ กอไก่ ข่าวสาร ขอไข่ ข้อมูล คอควาย หลักฐาน Number ten ประวัติศาสตร์ ศึกษาเกี่ยวกับช่วงเวลาใด กอไก่ อดีต ขอไข่ ปัจจุบัน คอควาย อนาคต เมื่อ student ทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งให้ teacher ในโน้ตด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณ student ทุกคนที่ตั้งใจเรียนและตั้งใจทำแบบทดสอบนะคะ Student ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และอย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ